ค่ะหลังจากที่แอดมินีนะคะกับแอดนุชนะคะขอ อ่าโชคกับเจ้าแม่นะคะแม่นางซิวแล้วนะคะท่านผู้ชม พากันนั่งเล่นตรงนี้นะคะแอดมินีก็นั่งพิงเสานะคะ แล้วก็หันหน้านะคะไปทางทิศตะวันออกนะคะท่านผู้ชม ทิศตะวันออกก็คือทางนี้นะคะ หันไปแล้วก็เจอที่ต้นคูณนะคะเห็นต้นคูณนะคะท่านผู้ชม ตรงที่แอดนุชนั่งนะคะ มองไปก็เห็น หัวนะคะหรือเศียรของอพระพิฆเนศนะคะ แวบเดียวนะคะท่านผู้ชมมองเห็นแวบเดียวคือเอ๊ะ คืออะไรนะคะคืออะไรนะคะท่านผู้ชมก็เลยมองดูอีกทีหนึ่งนะคะ ชัดมากนะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ คือเห็นยังไงก็บอกท่านผู้ชมอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินีส่งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่นะคะตรงแอดนุชนั่งนะคะท่านผู้ชม มองไกลๆชัดมากนะคะท่านผู้ชมคะ ไม่เคยเห็นนะคะ นี่นะคะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้คือต้นคูณนะคะ มีมีเศียรนะคะมีหัวเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีใบหูมีตา
อันนี้ใบหูทางนี้ใบหูก็คือตา ตา แล้วก็จมูก
จ้ะแล้วก็จมูกนะคะเป็นงวงเนาะพระพิฆเนศจะเป็นงวงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะจมูกนะคะก็คือว่าเป็นงวงค่ะท่านผู้ชม แปลกมากเลยนะคะมาก็ไม่เคยเห็นนะคะท่านผู้ชมคะ อะไรนะแอดนุชเมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
สองเมื่อกี้เห็นเลขค่ะสองตัว
อ๋อ อ๋อบอก
จ้ะ
อ่าไม่พลาดที่จะส่งตัวเด็ดๆให้ท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ที่แรกก็กะว่าจะไม่ส่องหรอกพอดีใส่โทรศัพท์ไปเห็น
อ๋อ
จ้ะ
แค่ว่าจะส่งอ่า
จ้ะ
อ่ารูปให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ
จ้ะ มาดูเลยค่ะสองตัว
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอ่า ดูรูปภาพนะคะของ อ่า เหมือนมากๆนะคะท่านผู้ชม
เหมือนจริงๆค่ะท่านผู้ชม
แต่ถ้ามองไกลๆ ชัดเหมือนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มองใกล้เนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
ที่ประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็มองไกลๆกว่านี้อีกนะคะท่านผู้ชม
ถ้ามองจากที่นั่งอยู่คุยกันตรงนั้นเมื่อกี้นะคะจะชัดมากกว่าค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ตรงที่เรานั่งเมื่อกี้อะตรงศาลเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แอดมินีนะคะก็นั่งคุยกันนะคะ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกอ๋อเห็นเห็นแวบเดียวนะคะเอ๊ะอะไรเนาะ ก็เลยกลับมามองใหม่นะคะท่านผู้ชมก็เห็น อ่าอย่างที่เห็นนะคะ มีเศียรมีหน้ามีตาเนาะมีหู
จ้ะ
มีจมูกนะคะท่านผู้ชมไหนแอดนุชเห็นตรงไหนเนาะตัวเลข
เอาโทรศัพท์มาส่องค่ะถึงจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ
มาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่เคยเห็น
มองตาเปล่าไม่เห็น
แปลกมากแปลกจริงๆนะคะต้นคูณนะคะ
รู้ว่าต้นต้นคูณต้นนี้จะเป็นต้นค้ำต้นคูณจริงๆ
ใช่ต้นค้ำต้นคูณนี่แหละต้นคูณ
เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนเนาะค่ะ
สองตัว เห็นไหม
หนึ่งบ่หนึ่งหรือเจ็ด
มองเห็นเป็นตัวไหนคะน้อง
ไม่รู้อะ มองไม่เห็นอะแปดเจ็ดหรือแปดหนึ่ง
เป็ดเจ็ด
แปดเจ็ดใช่ไหมคะ
จ้ะ ตรงนี้เป็นเลขแปดตัวนี้เป็นเลขเจ็ด
อืม
ชัดไหมคะ
แอดนุชเห็นเป็นแปดเจ็ด
จ้ะ แปดเจ็ดกับแปดหนึ่ง
อืม
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันจ้ะ
ตัวเดียวกันเนาะ
ชัดไหมคะ
ก็เห็นอยู่ค่ะ
จ้ะ แต่ไม่ค่อยชัดมาก ลางๆ
เดี๋ยวส่งให้ท่านผู้ชมดูข้างบนนะคะ ไอตอนแอดมินีเดินมาดูอ่ะ เหมือนจะมี ตัวเลขเหมือนกันนะคะ
จ้ะ ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ เลขหกเห็นไหมเห็นไหมแอดนุช
โอ้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหกชัดมาก
จ้ะ
แล้วตรงนี้นะแอดนุช เป็นเหมือนรูปคน ตรงนี้เหมือนรูปคน
จ้ะ
มีมีหน้ามีหัว
มีผม
มีผม
อ๋อจ้ะ
แล้วก็เป็นตัวนะคะเหมือนเหมือนเหมือนนะคะท่านผู้ชม เหมือนรูปคนนะนะคะ เลขหกก็ชัดอยู่เนาะ
ชัดอยู่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเลขหกด้วยไหมอ่ะ
ก็น่าจะเลขหกด้วยเหมือนกัน
เนาะ
จ้ะ
หกเล็กกับหกใหญ่
จ้ะ ทำไมงวดนี้มีแต่เลขคู่ไอ้เลขเบิ้ล จุด จุดธูปเมื่อกี้ก็ได้หกหกแปดหกหก
จ้ะแปดหกหกมาดูที่ต้นนี้ก็หกหกเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ต้นคูณนะคะ อันนี้สามหรือเปล่าเนาะ
มองไม่เห็นค่ะมองเห็นแต่หกหกเล็กกับหกใหญ่
เนาะหกหกเล็กหกใหญ่ป่ะเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เป็นหกตรงนี้ก็เป็นหกหกนี่จะชัดมาก
จ้ะ
แล้วก็เป็นรูปหน้าคนนะคะแอดมินเห็นอย่างนั้นนะคะท่านชม เห็นยังไงก็บอกแอดมินด้วยนะคะ
ถ้าส่องใกล้ก็จะไม่เห็นนะคะต้องส่องไกลๆ
ตรงตาจะเป็นห้าหรือเปล่า เนาะ ตาอีกข้างหนึ่งอนุช
ฝั่งขวาใช่ไหมคะ
ฝั่งขวา
จ้ะ
ถ้าเรานั่งส่องแบบนี้ก็คืออยู่ขวาเนาะ
จ้ะ
แปลกมากๆเลยนะคะ มารอบนี้เที่ยวนี้นะคะ งวดนี้นะคะ ท่านผู้ชม คือเขาจะให้เห็นอะเหมือนเอ็ดนีเอ็ดนีเคยสังเกตนะ
จ้ะ
เหมือนตัวเลขเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาจะให้เห็นก็คือเห็นแวบเดียว เหมือนองค์พระพิฆเนศเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
อารูปนะคะที่อยู่ต้นคูณอะคือเห็นแวบเดียวเหมือนกัน
จะเห็นก็คือเห็นแค่แวบเดียว
จ้ะแล้วก็กลับมามองใหม่เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ
จ้ะเอ๊ะอะไรเนาะเหมือนเหมือน
เหมือนแบบว่าสะดุดตาแล้วแวบนึง
ใช่
อ๋อแล้วก็ต้องให้เรากลับมามองอีกถึงจะรู้อ๋อจ้ะ
จ้ะใช่ค่ะ ก็เลยมามองมองมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังเห็นเห็นทีนี้เห็นชัดๆ
ข้างล่างก็เลขห้านะนี่ห้าใหญ่มากเลย
ข้างล่างเป็นเลขห้าบ่
จ้ะ ตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเนาะอย่างว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่นุช
วันนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเนาะ ไม่ใช่วันพระนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
วันพระผ่านมาแล้วนะคะ
จ้ะ
วันนี้แปลกนะคะมาก็เจอนะคะ เจอแบบ อ่าที่เราไม่คาดคิดอะ
จ้ะ
ว่าจะเจอเนาะคือเหมือนมากเนาะ
จ้ะคือเหมือนจริงๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้คิดว่าจะมาแม่นางซิวด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจะไปอีกที่หนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ
ใช่ ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่เนาะ
จ้ะ
เลือกที่จะมาแม่นางซิวนะคะ
สงสัยแม่นางจะให้มาเอาตัวเด็ดๆจากองค์พระพิฆเนศนะคะท่านผู้ชม
มองยังไงก็เหมือนนะคะท่านผู้ชม
เหมือนจริงๆค่ะ
อันนี้คือซูมให้ดูใกล้หน่อยนะคะ ก็ยังเหมือนเนาะ
จ้าก็เหมือนอยู่ค่ะ
คล้ายนะคะ คล้ายมาก
ไม่ถือว่าแบบเหมือนมากอย่างเงี้ยค่ะถือว่า คือมองมองก็คือเหมือนแต่ไม่ได้เหมือนมาก
จ้ะ
จ้ะ
คือเหมือน เราไม่ได้ลบหลู่นะคะ ท่านผู้ชมลูกหลานไม่ได้ลบหลู่นะคะ
จ้ะ
ก็เห็นยังไงก็พูดให้ท่านผู้ชมดู ฟังอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะมอง แล้วก็ดูด้วยนะคะว่า เหมือนกันกับที่แอดมินีพูดหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านะคะ
จ้ะ ช่วยกันดูช่วยกันพิจารณานะคะท่านผู้ชม
นะคะแอดนีให้ท่านผู้ชมนะคะ มองแบบเฉียงเฉียงนะคะ ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชม ซูมออกมาแล้วหน่อยๆนะคะ คล้ายมากนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็มีตัวเด็ดๆด้วยนะคะท่านผู้ชมแปดเจ็ด กับหกหกนะคะที่เห็นนั่นนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะที่ให้ลูกเห็นนะคะ แอดมินีก็ไม่ได้งมงายนะคะท่านชมก็คือเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ เห็นตามที่เห็นนะคะ โชคดีนะคะท่านผู้ชมที่ได้รับชม ช่องมณี channel นะคะขอให้ รวยๆนะคะโชคดีโชคดีจ้า